การอ่านคำชุดที่หก ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง ไพเราะ พอไอ ไพ รออเราะไพเราะ ชื่นชม ชออือนอ ชื่น ไม่เอก ชื่น ชอโอมอ ชม ชื่นชม คุ้นเคย คออุนอ คุณ ไม่โท คุ้น คอเอยอเคย คุ้นเคย กระป๋อง กรออะ กระ ปอองอปอง ไม่จัตวา ป๋อง กระป๋อง ยิ้ม แย้ม ยออิมอ ยิ้ม ไม่โท ยิ้ม ยอแอมอ แยม ไม่โท แย้ม ยิ้มแย้ม เกี่ยวข้าว กอเอียวอเกียว ไม่เอกเกี่ยว ขออาวอขาว ไม่โท ข้าว เกี่ยวข้าว รักลูก รออะกอ รัก ลออูกอ ลูก รัก ลูก หน้า หนาว หอนออาหนา ไม่โทหน้า หอนออาวอ หนาว หน้าหนาว หน้าหนาวเป็นอักษรนำนะคะ หอหีบนำ ภูเขา พออู ภูขอเอา เขา ภูเขา ฮา เฮ ฮออา ฮา ฮอเอ เฮ ฮาเฮ แตงโม ตอแองอ แตง มอโอ โม แตงโม โรตี ลอโอ โร ตออี ตี โรตี ลูกโป่ง ลออูกอ ลูก ปอโองอ โปง ไม่เอกโป่ง ลูกโป่ง กอไผ่ กออกอ ผอไอไผ่ ไม่เอกไผ่ กอไผ่ หิ่งห้อย หออีงอหิง ไม่เอกหิ่ง หออยอหอย ไม่โทห้อย หิ่งห้อย คำนี้นะคะ มักจะอ่านผิดและสะกดผิดด้วย หออีงอ หิงไม่เอกหิ่ง หออยอหอย ไม่โทห้อย หิ่งห้อย พิลึก พออิ พิ ลออึกอ ลึก พิลึก ไฟไหม้ ฟอไอ ไฟ หอมอไอ ไหมไม่โท ไหม้ ไฟไหม้ ไฟดี ฝอไอ ไฟไม่เอก ไฟดออี ดี ไฟดี ไม้ลื่น มอไอ ไม่ไม่โท ไม้ ลออือนอ ลื่นไม่เอก ลื่น ไม้ลื่น สำลี สออำ สำลออี ลี สำลี